อาการเสีย ไอโฟนเจ็ด Plus เมนบอร์ดเสีย ไอ ซี Audio เสีย ลายวงจรใต้ขา ไอ ซี Audio ขาดเป็น อาการหลักของ iPhone เจ็ด Plus ที่ทำตก เราจะทำการยก ไอ ซี ขึ้นมารีบอลขาใหม่ แล้วต่อลายวงจรทั้งหมด สี่ ลายวงจร แล้วก็เอา ไอ ซี ใส่กลับลงไปครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นแบบนี้ครับ หลังจากซ่อมเสร็จนะครับ มันก็จะ ประกอบเข้าไปแล้วเทส ใช้งานเสียงก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับ หลังจากที่ซ่อมเสร็จนะครับ มากดโทรออกกัน
เติมเงิน กดหนึ่ง เติมเงินให้เพื่อน
ปุ่มลำโพงกดได้แล้วนะครับ
กดสอง
เสียงสนทนา ก็ดังแล้วนะครับ ปุ่มลำโพงจากที่จางนะครับก็กดได้แล้วนี่ก็เป็นวิธีการซ่อมนะครับ
หนึ่งภาษา กดห้า เช็คเบอร์มือถือ
ไอโฟนเจ็ด Plus อาการหลักอาการประจำตัวนะครับของ ไอโฟนเจ็ด Plus นะครับ หลังจากเครื่องตกมานะ ส่วนมากจะเกิดจากเครื่องตกมาเท่านั้นนะครับ นั่งทับตกหรือเมนบอร์ดงอจะเป็นอาการนี้ ใครมีเครื่องแบบนี้ส่งซ่อมได้นะครับ ช่างต้นเซ็นทรัลเวสเกตสวัสดีครับ